สบายดียามแลงทุกคน ป้าพี่น้องมื้อนี้ลมแห้งแห้งเด้อ ลมเบิดมื้อเลย มื้อนี้แม่มอนมานอนนำ เราอยากกินแกงปลาใส่น้ำมะใส่หน่อส้ม สิแกงปลาปลาเราซื้อมาแต่เฮือนปลาเราเองนั่นแหละ นี่เด้ปลาตัวใหญ่นะ ปลาที่อ้นครัวให้เรานะ
อืม
ตัดต้นก่อน เอ้ยกันเปื้อนแม่อยู่ใส่ลุง
อืม
เอามาให้แม่ไหม โอ้ยต้องข้างหมอก่อนไฟติดละ ผมมีหัวสิไข่ลืมซื้อ ลืมไปตลาดที่นี่ ลืมกับใส่ ไปบ้านนอกสม
ห่อส้มบ่นี่ อือ มันห่อหม้องใดนี่
มันไม่สม เบิ้ง มันไม่สมพี่น้อง นั่น
บัดนี้ก็มาคั่วปลา
เอาสากกระเบือให้แม่นะลูก กล่องไป
มาล้างทำความสะอาดเคียงกับมีดไว้ ลมแห้งแห้งมื้อนี้
อุ้ย
หืม ใช้มักเผ็ดแห้ง
แม่มาอยู่น้ำเลยได้เห็ดอันกับข้าวกลางคืนเลย
<laughs>
แม่เรากินข้าวมันเลย
ใส่มะเผ็ดที่ตำลงไป ต่อไปก็ตามด้วยแป้งนัว แล้วก็รสดี เสียง ต่อไปก็ใส่ปลาแดก
อืมปลาแดกอะ
อืม
หอมใช่
บะตองบะ หม้อก็ฟดแล้ว ต่อไปก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลย
ว้าเอาอีตู จะมาซื้อลายแถวนี้
อืม
โอ้ อ่อนแท้ๆ ลูกเขาไปเอาอันนะให้แม่ก่อนไป
แซ่บบ่แม่
มาซีมดูแม่
อืม ผู้จะมักเค็มเนี่ย
เบิ่งหนัง สบายดีเด้อพี่น้อง
<laughs>
ติดละครนะแม่มอนนะเบิ่งหนัง
อิน
จางหน่อยหนึ่ง เติมปลา
อืม
เออพอ แซ่บ
อืม
ปลาเบิดพอดี
อืม ปลา ใส่วัตถุเลยติแม่
อืม
อืม
อืมเรียบร้อยพี่น้องเลย
ไล่เรียบร้อยแล้ว
อืม เราสิจีหนังเค็มไว้ก่อน
เตรียมใส่ถ้วย
เผาหนังเค็มไว้ก่อน เผาแล้วสิ พับแช่ไว้ เอาไปแหละพี่น้องคลิปนี้ขอมุกขอบใจเด้อขอมารับชมเห็ดกับข้าวสู้แม่กินบ๊ายบาย